ครูจะบอกอะไรให้ เราทำงานเป็นทีม เราทำงานเป็นกลุ่ม เราต้องอาศัยซึ่งกันและกันคำพูดวาจาต้องกระทบกันเป็นเรื่องธรรมดาความไม่ถูกใจความไม่ถูกใจหรือความไม่ลงกันเป็นเรื่องปกติมาก แต่ถ้าวันนี้คุณสวนเขากลับมันเป็นแผลทันทีคุณเชื่อครูนะเพราะครูมีลูกน้องเป็นร้อยๆคน ครูฝึกจากการที่ครูมีลูกน้อง สมมุติเวลาเราทำงานเป็นทีม เราจะผิดใจกันก็คำพูดนี้แหละ ทุกคนเราอาจจะแซวกันเล่นๆแต่อีกคนไม่รู้ว่าแซวก็จะพูดออกมาแบบ เหมือนขัดแย้ง ทำไมอะไรหรืออะไรประมาณเนี้ยทุกคน คำพูดอะฆ่าคนมาแล้วนะ คำพูดทำให้คนแตกแยกมาเยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้น ครูฝึกค่ะที่จะไม่เป็นคนคนนั้น ครูจะไม่ชักสีหน้าใส่ใคร ใครพูดไม่ถูกใจหรือถูกใจหรืออะไรครูยิ้มอย่างเดียว ครูจะไม่โกรธ เพราะ พอเราเอาสิ่งพวกนี้เข้าเราเยอะๆมันทอนบุญ เราจะเบิกบุญไม่ได้ ทุกคนมันทอนบุญ สร้างมาเป็นร้อย ทอนทีเดียวบุญหายหมด เคยเป็นไหม เลยเบิกบุญไม่ได้ โอ้โหสร้างบุญใหญ่มาอย่างดีเลยทุกคนโอ้ยไปสร้างพระไปถวายเพลถวายสังฆทาน สร้างบุญสร้างกุศล พูดผิดหูกันนิดเดียวทุกคน โมโหโกรธา แบบใจขุ่นอะเนาะพี่เนาะ แบบใจขุ่นเหมือนไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเกิดการแบบรู้สึกอาฆาตทุกคนทอนบุญที่สร้างมาครูไม่แลกเมื่อก่อนครูก็ไม่เป็นนะแบบเนี้ย แต่ครูฟังหลวงพ่อเยอะฟังธรรมะเยอะ ครูก็เลยไม่แลก
อืม
ใครที่พูดไม่ถูกใจครู ครูก็ แล้วแต่ก็ยิ้มยิ้มหันไปทางอื่นเลยไม่ขุ่นอย่างเงี้ยค่ะหรือใครทำไม่ถูกใจครูทำให้ครูไม่พอใจ อะไรก็ตามครูก็ยิ้มแล้วหันไปทางอื่นเลยไม่ขุ่นอย่างเงี้ย ทุกคนจำไว้นะเพราะมันจะทำให้คุณเบิกบุญได้
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญ โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า
อืม
มันไม่ใช่บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยแบบนั้นมันคือบ้านี่คือแบบไม่มีสตินะคะ
จริงๆแล้วว่าการโกรธการโมโหเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันบังคับกันยาก
แต่ต้องฝึกเนาะฝึกให้มันออกไปให้ไว
นะครับ ต้องฝึกของพวกนี้ต้องฝึก คือแบบว่าคือคุณต้องกดให้ไวคุณต้องดับให้ไวอ่ะ
ค่ะ
การทำสมาธิหรือว่าการเข้าไป สู่พระพุทธศาสนาเนี่ยคือเขาสอนตรงนี้ด้วยถ้าเผื่อว่าคุณเมื่อก่อนอ่ะอย่างพี่พรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อย่างพี่เหมือนกันพี่เมื่อก่อนพี่ก็ร้อนเหมือนกันนะเป็นคนร้อนเหมือนกัน
ค่ะ
แต่พอมาตอนนี้เราได้ฟังอะไรหลายๆอย่างแล้วเราก็ได้มาเจอประสบการณ์ที่ไม่ได้เจอกับตัวเองนะเจอกับคนอื่นเนี่ยแต่ว่าเราเอาประสบการณ์ของคนอื่นอะ มาประยุกต์ใช้กับตัวเองเฮ้ย ถ้าเราดับลงได้ไวเนี่ยอาการพวกนี้มันจะหายไวมากแล้วสิ่งต่างๆมันก็ผ่านไปได้เร็วมากอ๋อคุณเห็นไหมว่าพอคนปาดหน้ากันเนี่ยขับรถปาดหน้าอะไรกันเนี่ย
อืม
แวบเดียวแค่นั้นแหละเอาปืนมายิงกันปุ้งปุ้งปุ้งตายเนี่ยสรุปแล้วพอยิงเขาตายเสร็จปุ๊บคุณคิดได้
อืม
มันก็สายไปซะแล้ว
คุณก็ไปอยู่คุกละ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยคุณมันมีแต่เรื่องที่มันเสียหายทั้งนั้นเพราะฉะนั้นน่ะเอาเหตุการณ์ตรงนั้นแหละว่า เราสามารถที่จะเอามาปรับปรุงใช้เนี่ยคุณเอามาเถอะคุณไม่ต้องไปเจอเองหรอก
ใช่
อย่างคนที่ทะเลาะกันแบบเนี้ย คุณแบบว่าอภัยก็พอการให้อภัยอ่ะดีที่สุด ส่วนเขาจะคบคุณต่อหรือไม่คบก็เรื่องของเขาก็คือเราอภัยเขาแล้วเราขอโทษแล้ว ส่วนเขาจะมีหน้าที่ให้อภัยหรือไม่อภัยก็เรื่องของเขาเราสำนึกผิดแล้วเราสามารถที่จะมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมกันต่อได้ไหมถ้าคุณโนผมก็ไม่เราก็ไม่รู้จะไปตบมือข้างเดียวไม่ดังอยู่แล้วเราก็
อืม
ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะใจเราอะเราก็เดินหนีไปซะ ก็ทางใครทางมันนะครับ ก็แค่นั้นเองเพียงแต่ว่าเราบริหารจิตใจให้เร็วดับให้เร็วแค่นั้นเองเพราะว่าการที่ทำให้มันยืดเยื้ออะไรไปไม่มีประโยชน์หรอกคุณ มันยิ่งแต่อะไรรู้ป่ะมันจะยิ่งบั่นทอนจิตใจคุณ
ใช่
ใช่ไหม
ใครบ้างมีสุขกับการเป็นแบบนี้
ยิ่ง เป็นการทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันแบบยืดเยื้อแบบ ฮึฮึฮึ ฮึอะไรเงี้ยมันเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณดับเลยว่าอ๋อขอโทษนะมาถามพี่พรดูถ้าเผื่อว่าพี่มีอะไรที่คาใจเนี่ยจะเริ่มจะโทรไปเลยหรือว่าจะเรียกเขามาคุยเลยว่าเฮ้ย อะไรอย่างนี้ไหมเราขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยขอเคลียร์พอเคลียร์เสร็จปุ๊บเราโล่งใจแล้วส่วนเขาจะ แล้วแต่ ก็เคลียร์ก็เคลียร์ ก็อย่างน้อยเราก็ได้พูดกับเขาแล้วอะเปิดอกแล้วอะ ถ้าเผื่อว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมไหมเราก็โอเคสบายส่วนเขาถ้าเผื่อว่าเขาไม่อะ เราก็
ปล่อย
ปล่อย